ผล fig สายพันธุ์นอร์แลนด์นะ เรามาสวนที่ไรนะ เจ็ดวันเราก็ได้กินทุกครั้งเลยนะ นางนอร์แลนด์เนี่ยนางจะไม่ค่อยแตกนะหน้าฝนเนี่ย เนี่ยนางแตกสุดตั้งแต่เก็บมามีลูกเนี่ยแตกสุดก็คือตัวนี้นะครับ ดูเนื้อในกันเป็นไง เนี่ยแบบงอมกำลังกินเลยครับเนี่ย อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับ เปลือกเขาจะมีความกรอบนะครับ ทานได้ทั้งเปลือกเลยนะครับ ติดหนึ่งในสิบของโลกเรื่องของผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ ไป search ได้เลยครับ มะเดื่อฝรั่งหรือมะเดื่อฝรั่งนะครับคนไทยเรียกหรือ หรือว่าชาวต่างชาติจะเรียกว่า fig นะฮะนะลองชิมดูนะฮะหวานกรอบมากครับ มีเม็ดสำลัดข้างในกลิ่นหอมเนี่ยเหมือนเหมือนมวลดอกไม้นะ เหมือนเราเดินป่าแล้วเราได้กลิ่นกลิ่นพฤกษากลิ่นดอกไม้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็หวานนะครับ อืมบางสายพันธุ์ก็ติดเปรี้ยวนิดนึงนะครับ โอเค สวัสดีครับ